อ๋อสปัน หนึ่งจุดห้า มันออกทางสปันได้หรือว่าต้องออกทางเส้นนี้
น่าจะ ทางเข้าหมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน นะรถไฟฟ้ามาวิ่งได้ด้วยคุณ
อืม
มันชาร์จไหนวะ
ใช่ในบ้านได้ ที่พักว่าง
อืม ถ้าเราขับเข้ามาอีกหน่อยเราก็จะเจอตรงนี้อะคุณที่พักว่าง แต่ใครจะกล้าเสี่ยงมา มืดก็มืด
อืม ของกินก็เยอะเลย แต่ว่าปู่บอกว่าก็ได้ ไอ้นี่ไม่ได้ยินไหม
ค่ะ อะไรนะคะ
เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องค้าไม่ต้องเคิร์กคึก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวปื๊ดเดี๋ยวปี๊ด
แล้วคุณว่าอะไร
วิ่ง
เขาเคี้ยวไอ้นี่อยู่ เขาเคี้ยวกล้วยทอดอยู่มันกรอบมากมันอื้อในหู
เออ วันนี้ห้องพัก ว่างเว้ย นอนไม่ได้แล้ววันนี้ วันนี้เราต้องตีร่องเลยนะ ตีลงเลยนะ
ใช่ค่ะวันนี้เราลงแล้วค่ะ
อืม
วันนี้วันที่สามเอ็ดไง
อืม ยังเข้าไปในเมืองอีก
หรือว่าจะสละเรือทิ้ง ไม่เอาเหรอ ไม่แม็กอยู่ในนั้น
ฮะ
แม็กอยู่ในนั้นหนึ่งตัว
แม็กอะไร
กางเกงยีน
อ๋อ ไปแล้วแล้ว
แล้วก็เสื้อใหม่ที่ซื้อมาใส่จะอวดคุณ ก็อยู่ในนั้น ซื้อเสื้อใหม่มา
นั่นเอง ถึงแล้ว
ครัวพบรัก ครัวพบรัก ที่พักพร้อมอาหารเช้า ปรากฏว่าสองข้างทางไปสปัน มีที่พักเยอะแยะมากมาย ติดป้ายพร้อมว่างวันนี้
วันนี้เมื่อวานไม่ว่าง
<laughs> รวมเพิ่งเอาออกเมื่อเช้าเหรอ ว้าวสาวสวย อยู่ในหมู่บ้านสปัน
มีจักรยานด้วย
โอ้ รถไฟฟ้าเยอะแล้วนะตัวเอง
เดี๋ยว มันจัดสักคันนั่นเอง
สปันวิว เงินเหรอคะเงิน
เงื่อนเนี่ย
ถ้าจัดแล้วจัดแบบตัวธรรมดาก็ไม่น่าจัดอะตัวเอง
ไปไหนดี
ถามเขาเลยตัวเองถามเขาเลยหมู่บ้านสปัน
น้ำตกสปัน
ไปทางไหน
นี่แหละ
อ๋อนี่ถึง โอ้โหตัวเองเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยนะ
พี่ พี่ อันพี่ อันอันนี้หมู่บ้านสปันแล้วจ้ะ อันนี้หมู่บ้านสปันยัง อันเนี้ย
บ้านสปันครับ
ตรงไปหน้า
ครับ
ตรงหน้าโอเค
ตรงนี้ก็บ้านสปันเหมือนกัน
ตรงนี้ละใช่โอเค เอาว่าไว้นะ
ปรากฏว่าก็เป็นชุมชนหมู่บ้าน
อ้าวก็มันชื่อก็มันชื่อหมู่บ้านสปัน
เนาะตัวเองเนาะ เออ เมื่อก่อนมันน่าจะแบบเป็นแค่บ้าน บ้านคน นี่ที่นี้ก็ขายกล้วยทอดอ่ะ
มีอ่ะ
เอ้ยกล้วยทอด กล้วยทอดในหมู่บ้านสปันมีด้วย นี่เขาขายอะไร เอาจริงคนเรานี่ก็แปลกนะ ขับรถมาหาความลำบาก
อืม
แต่มันก็แค่แบบเป็นธรรมชาติที่คนเมืองเขาไม่มี อย่างเช่นคนนี้ไงบ้านอยู่ในเมืองกรุงเทพ ไม่เคยเห็นป่าไม่เคยเห็นเขาเด็กเมืองนะเนี่ย ผิวอย่างเงี้ยขาวใสวิ้งวับ ดูผิวก่อนนะคะผิวดีดี
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป อะไรนะ
หยุด
ไม่ต้องไปฉีด
หยุด หยุดหยุดความคิดเจ้าเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไปฉีดสารเร่งสีเล่นวุ้นเร่ง
เล่นสีเล่นวงอะไรเขาเรียกว่าดิฟผิว
ขาว เล่นสีเล่นวุ้นกับพวกปลาทองอ่ะ
เล่นวุ้นอะไรของแกวะเขาเรียกว่าดีผิวเว้ย
เร่งสีเร่งวุ้นเว้ยอาหารปลาทองอ่ะเคยเห็นป่ะ
บ้าค่ะไม่ใช่ปลาทอง
แล้วกูจะไปไหนของกูเนี่ย
กูก็ไม่รู้มึงอ่ะมึงยิ่งขึ้นดอยอ่ะที่จริงมันก็น่าจะจุดเช็คอินตรงที่สะพานนั้นปะคะ
มึงมากันกูก็ไปมึงตามมึงแหละ
อืมยายว่าเมื่อก่อนรถจักรยานยังไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นยันรถไฟฟ้า จะไปไหนคะคุณ
พากูไปไหนวะเนี่ย พากูไปไหน เอาแล้ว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 
อืม
อย่ามาจงมาจงมาจอดอะไรกัน อย่าจงมาจงมาจอด เอาแล้ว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 มาดีแล้ว รถกูไม่ใช่โฟวิน
ข้างบนน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลและเป็นที่พักเปล่าคะหมู่บ้านสปันก็น่าจะมีตรงนั้นแหละเพราะตามคำที่เขาเล่ามาว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆข้างบนไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะน่าจะเป็นแบบ
แล้วกลับลงนะ
โอเค ไม่ไม่ต้องตัวเอง โอ้ มีบ้านอยู่บนหุบเขานู่นเลยเห็น น่าจะไม่ค่อยเห็นนะในกล้องอะ หมู่บ้านกลางหุบเขา
อ่าทำไมกันวะ
อืม หมู่บ้านกลางหุบเขา น่าจะเป็นที่พัก รถติดอะตรงนี้ คนก็จะลงอีกคนนึงก็จะขึ้น
อืม
เราวนกลับเลยแล้วกันเนาะน่าจะเป็นแบบ เนาะ เรามาเช็คอินหมู่บ้านสปันแล้วนะจ๊ะ จะกินกาแฟบนนู้นปะคะ
ขึ้น ขึ้นมาคาเฟ่อะไรหรือเปล่า
มันมีร้านกาแฟ อืม
ขึ้นมาคาเฟ่อะไรหรือเปล่า
ระวังค่ะ
ประมาณว่าคาเฟ่
โอ้รถลงก็เยอะ รถติดยังไงในเมือง น่าจะเป็นจุดชมวิวค่ะข้างบนนั้น
อืม สวย
ฝนตกตัวเอง ขึ้นหรือว่าลง
ลงไงอะ
อืม
ลงไม่ได้
ต้องขึ้นต่อ
อืม มันลงไม่ได้แล้ว
ตัวเล็ก ตากฝนแล้วลูก ระวังตรงนั้นมันเป็นโคลนนะข้างหน้า
อืม
คุณคะ ถ้ารถเราแอบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรารอเลี้ยวกลับได้ไหมคะ ไม่ต้องขึ้นไป เพราะว่าฝนตก ดูว่าคุณอยากขึ้นไปเช็คอิน
อืมกลับไงอะกลับไม่ได้รถมันจอดอยู่
เนี่ยนี่ตาว่าแอบเนี่ย รถเรา โอเค
ไอ้จิ๊บ
อัชชะ
เฮ้ยโอ้ว่าว่าโอเคโอเค
ขอบคุณครับพี่
โอ้โห อย่าบี้อย่าบี้ อย่าบี้ หลงทางแล้วเนี่ยเสียเวลา
รถติดยาวเลยนะคะ ใครที่คิดจะขึ้นมาเช็คอินบนวิวข้างบนต้องคิดดีๆ ฝนตกถนนลื่น